يا الله يا رحمن يا رحيم.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สำคัญ
ขอความสุขความสันตินะครับจงประสบแก่ผู้รับชมรายการสลามล้านนานะครับช่วงมองสังคมมุสลิมล้านนาผมชุมพลศรีสมบัติครับ
ครับผมเลิศชัยคำครับ
ครับพี่น้องครับก็ถือว่ายาตีมทีวีนะครับเป็นทีวีนะครับเพื่อพี่น้องนะครับก็ช่วยกันรักษาสถานีโทรทัศน์ยาตีมทีวีนะครับมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษานะครับไว้ในอ้อมใจของพี่น้องครับ
ใช่ครับ
ครับพี่น้องครับตลาดตักกวามินิมอนนะครับก็ยังเปิดให้บริการกับพี่น้องนะครับในช่วงวันเสาร์ทุกวันเสาร์ในเรื่องเนาะ
ครับครับ ใช่เลยครับทุกวันเสาร์นะครับ
ครับท่านก็จะเห็นนะครับอาหารมากมายนะครับอาหารวัฒนธรรมอาหารพื้นบ้านต่างๆนะครับที่เข้ามาอยู่ในตลาดมินิมอนนะครับอยากจะให้ พี่น้องนะครับที่อยู่ตามต่างจังหวัดในเรื่องเนาะเข้ามาเที่ยวเชียงใหม่แล้วนะครับถ้ามาในช่วงวันเสาร์นะครับขออย่างไรก็ขอให้พี่น้องนะครับเข้ามาอุดหนุนนะครับมาดูแล
ใช่เลยครับ
พี่น้องนะครับในพื้นที่เพื่อให้จากเขาเหล่านั้นนะครับมีกำลังใจที่จะเอาอาหารฮาลาลนะครับต่างๆมาขายให้กับพี่น้องนะครับ
ครับผมกับวางโปรแกรมได้เลยครับทุกวันเสาร์ครับผมเนาะทุกวันเสาร์ครับมาเชียงใหม่มาภาคเหนือผ่านไปผ่านมาก็เว้นวันเสาร์ไว้สักวันหนึ่งครับตอนแรงๆครับผม
ครับผม ครับ จะเป็น
ห้าโมงถึง สี่ทุ่มครับผมครับ
ครับผมก็จะเป็นแฮมตลาดหนึ่งนะครับเป็นทางเลือกนะครับที่
ครับ
คือพี่น้องนะครับได้มีอาหารฮาลาลที่หลากหลายได้กินกันนะครับผม
ครับผมครับ
ครับพี่น้องครับทางสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นสถานที่แห่งหนึ่งนะครับที่ ให้ประโยชน์กับสังคมชุมชนนะครับครับทางสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับ
เปิด หลักสูตรนะครับผู้สนใจอิสลามนะครับรุ่นที่สิบเก้านะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น กระบวนการเรียนรู้นะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจอิสลามหรือพี่น้องมัวลับพี่น้องมุสลิมเดิมนะครับที่สนใจที่จะเรียนเพิ่มเติมในเรื่องของศาสนาอิสลามนะครับทางสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ครับก็เปิด เพื่อพี่น้องนะครับได้ลงทะเบียนกันนะครับแล้วก็ที่ผ่านมานะครับทางสถาบันเรียนรู้อิสลามนะครับก็ได้มีโอกาสต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวที่ ขับบิ๊กไบค์นะครับเนาะ
ครับใช่ครับ
มาประมาณสักห้าสิบคันนะครับ
มาชาครับ
มากับห้าประเทศไกลเลือดครับผม
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งถือว่าเป็น
ครับกลุ่มใหญ่ๆเลยครับเนาะใหญ่มาก
เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศไทยเป็นการก่อให้เกิดรายได้นะครับในพื้นที่ต่างๆนะครับเอาไปชมกิจกรรมของทางสถาบันครับผม
ใช่ครับ ครับผมครับ
สถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
เปิดรับสมัครผู้สนใจ อบรมหลักสูตรอิสลามขั้นพื้นฐาน รุ่นที่ สิบเก้า โดยจะมีการเรียนทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา จำนวนทั้งสิ้น สิบหก สัปดาห์ สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ หก ครูมาดีฮะ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ หก ครูอามีนา
เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจารย์กรกฎขนงนุชรองประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ และนายกสมาคมท่องเที่ยวฮาลาลไทย นางสาวสุรัตดา สรุติลาวัลย์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเชียงใหม่พร้อมด้วยภาคีเครือข่ายช่วยเหลือด้านการท่องเที่ยว เพื่อการต้อนรับกลุ่มบิ๊กไบค์ขับพาเพื่อนเที่ยวในกิจกรรม Amazing Ride North Thailand นำกลุ่มผู้ขับขี่บิ๊กไบค์ดาโตะนักธุรกิจสื่อมวลชนจำนวน ห้าสิบ คนจาก ห้า ประเทศประกอบด้วยมาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย บรูไน และไทย เดินทางมายังภาคเหนือของไทย ระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อขับขี่บิ๊กไบค์เพื่อการท่องเที่ยวในเส้นทางจังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ปาย เชียงราย ลำพูน เชียงใหม่ รวมทั้งสำรวจสิ่งอำนวยความสะดวกอาหารฮาลาลในเส้นทางที่เดินทางผ่าน จากการขับขี่บิ๊กไบค์ท่องเที่ยวในเส้นทางดังกล่าว ผู้ร่วมกิจกรรมได้เห็นว่าเส้นทางขับรถท่องเที่ยวในภาคเหนือมีทัศนียภาพที่สวยงาม และท้าทายเหมาะแก่การขับรถท่องเที่ยวรวมทั้งยังได้แวะชิมอาหารจากชุมชนมุสลิมหลายแห่งระหว่างทาง นอกจากนั้นยังประทับใจในอัธยาศัยไมตรีของชาวเหนือ และวันนี้ได้ร่วมงานเลี้ยงและลิ้มลองอาหารค่ำแบบพื้นเมือง ขันโตกฮาลาล ณ มูลนิธิสารสันติ สถาบันเรียนรู้อิสลามอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ รวมทั้งรับมอบประกาศนียบัตรท่องเที่ยวเส้นทาง Amazing Line North Thailand นับเป็นการเสร็จสิ้นการขับรถท่องเที่ยวบนเส้นทางที่น่าประทับใจท้าทายเส้นทางหนึ่งของประเทศไทย การท่องเที่ยวชุมชนเนาะ
ครับ
มันก็จะเป็นแห่งหนึ่งโอกาสนะครับที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับ หากว่าเรามีของดีเลิศมองอย่างไรครับเรามีของ
ครับของดีที่มีอยู่แล้วแต่ใหญ่ใดให้คนได้รู้ได้หันนะนี่สำคัญที่สุดครับผม
ครับผม ครับผม
คนที่อยากจัดกิจกรรมเหล่านี้หรือว่าใช้สถานที่หรือว่าบอกคือคนอื่นเพื่อมาแอลเนี่ยจะต้องพยายามหาไอ้อย่างหลายๆอย่างเนาะจะว่ากลยุทธ์กับใจแต่แต่ว่าของดีมันมีแต่แต่ทำให้คนน่ะเพื่อได้รู้ข่าวสารดีกว่าเนาะที่จะได้มาต่อเนื่องคือได้ครับผมที่สำคัญมากอืม
ครับผม ครับผม ครับ ก็ ครับก็อยากจะให้พี่น้องนะครับได้ได้เห็นนะครับตัวอย่าง
ครับ อืม
หลายๆชุมชนนะครับที่พยายามผลักดันคือมันเกิด
ครับ
การท่องเที่ยวในชุมชนนะครับวันนี้เราจะพาไป ไอ แอล ที่บ้านยางก่อนนะครับเนาะไปดูวิถีชีวิตของชาวจีนมุสลิมนะครับที่มีการอยู่ร่วมกันในความหลากหลายของศาสนานะครับว่าในพื้นที่ ของบ้านยางนะครับตำบลแม่งอนนะครับอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับว่าสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอฝางหรือบ้านยางนะมีอะไรที่น่าสนใจพ้องนะครับอยากให้พี่น้องไปดูครับผมไปติดตามดูครับผมครับ ครับวันนี้ปาพี่น้องมาแอว หมู่บ้านยางนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลแม่งอนนะครับอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ เป็นหมู่บ้านขนาดเล็กนะครับ แต่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ทั้งแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมและธรรมชาติที่น่าสนใจ ซึ่งหมู่บ้านมีเส้นทางท่องเที่ยวมากมายไม่ว่าจะเป็นเส้นทางการศึกษาวัฒนธรรมที่ท่านสามารถเดินเที่ยวรอบชมบรรยากาศของชุมชน พร้อมสัมผัสวิถีความเป็นอยู่แบบจีนยูนาน ครับการเดินทางมาที่บ้านยางนะครับ สามารถเดินทางโดยรถส่วนตัวจากเชียงใหม่มุ่งหน้ามาที่อำเภอฝางครับโดยใช้ทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์เจ็ด ระยะทางจากเชียงใหม่ถึงฝางก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรครับผม บ้านยางเป็นชุมชนชาวจีนอยู่ในพื้นที่อำเภอฝาง เป็นเมืองที่มีอากาศเย็นสบายทั้งปี อดีตบ้านยางเคยเป็นศูนย์อพยพของเหล่าทหารจีนจากก๊กมินตั๋ง ที่ทางราชการไทยจัดเป็นศูนย์พักพิงให้กับชาวจีนกลุ่มนี้ ในชุมชนแห่งนี้จึงมีความหลากหลายไปด้วยความเชื่อในศาสนาทั้งชาวไทยพุทธ เจ้าแม่กวนอิม ชาวคริสต์และอิสลาม
สำหรับชุมชนบ้านยางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นี้ก็ ตั้ง ออยู่ห่างจากชายแดนซึ่งติดกับทางพม่านี่ อยู่ใกล้กับรางขางนี่ ตรงตรงตรงจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยก็ประมาณเก้ากิโลเมตรนะฮะแล้วห่างจากตัวเมืองอำเภอเมืองเชียงใหม่เนี่ยก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตร ซึ่ง โดย ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบ ปีก่อนนะฮะคือบ้านยางของเราเนี่ยก็ เป็นจีนมุสลิม หรือว่า คนจีนเนี่ยก็มีที่ที่อยู่บ้านยางเนี่ยก็มีอยู่หลายๆ หลายๆหลายๆศาสนานะฮะเป็นพุทธคริสต์อิสลามก็มาพร้อมๆเดียวกันจากเมืองจีนนะครับ ก็อพยพมาก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีที่แล้วก็มาอยู่ที่นี่ โดยที่เราก็อยู่ร่วมกันมาตลอดโดยที่ว่าทุกศาสนาแล้วก็อยู่ร่วมกันโดยโดยโดยเหมือนพี่เหมือนน้องกันนะครับ
นอกจากความเชื่อในเรื่องของศาสนาแล้วนะครับ ชุมชนบ้านยางนะครับก็ยังเป็นหมู่บ้านโอท็อปนะครับที่ได้รับการส่งเสริมจากกรมพัฒนาชุมชนครับคือเป็นหมู่บ้านโอท็อปแห่งหนึ่ง ซึ่งมีความหลากหลายนะครับทั้งสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นเส้นทางธรรมชาตินะครับจะเป็นน้ำตกนะครับหรือจะเป็นตลาดแต่ที่พลาดมาได้นะครับก็อยากจะแนะนำให้ไปชมพิพิธภัณฑ์โครงการหลวงนะครับที่หนึ่งนะครับที่บ้านยาง โครงการหลวงที่หนึ่งนะครับอำเภอฝางนะครับอยู่ที่บ้านยางเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเอามานี่เป็นพิพิธภัณฑ์โรงงาน หลวงนะครับที่หนึ่งอำเภอฝางนะครับผมเราเริ่มจากครัวไฟของ ห้องครัวนะครับของคนจีนยูนานนะครับซึ่ง ในอดีตนะครับก็เข้ามาเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์นี้นะครับเนาะครับอันนี้ก็จะเป็น ล่อนะครับที่ไว้บรรทุกของนะครับในกล่องคาราวานนะครับ ก็จะมีเตารีดนะครับ หม้อข้าวหม้อแกงนะครับนะ เป็นมุมหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอานม้านะครับเนาะ เนี่ยครับอานม้า นี่อะไรไงครับอานม้านะครับผม เข้าไปดูในห้องนะครับผม นะครับ ก็เป็นพระราชกรณียกิจนะครับของในหลวง อาหารโต๊ะจีนของพี่น้องชาวมุสลิมในพื้นที่ถือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าลิ้มลอง ครับก็พูดถึงอาหารกันนะครับก็อาหารโต๊ะจีน แบบพรีเมียมเลยนะครับ จัดเต็มนะครับ จัดหนักนะครับสำหรับผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ ใน อันนี้ก็จะเป็นแกงจิ้นงัวนะครับปลาฟู อันนี้ก็เป็นออเดิร์ฟนะครับ ออเดิร์ฟ อันนี้เป็นอาหาร โบราณของจีนเนาะ ครับก็หากท่านใดประสงค์อยากจะทานอาหารโต๊ะจีนนะครับ ก็สามารถประสานทางคณะกรรมการมัสยิดได้นะครับ โดยต้องแจ้งล่วงหน้านะครับ ทางมัสยิดก็จัดให้นะครับ จัดให้แบบพรีเมียมครับนอกจากนั้นแล้วนะครับ ที่พลาดมาได้ก็คงจะคงจะเป็น เส้นข้าวซอยนะครับข้าวซอยบ้านยาง เป็นข้าวซอยแบบต้นตำรับนะครับ ชาวจีนมุสลิม จึงบ่สามารถพลาดได้นะครับ มีหลากหลายร้านนะครับ ของพี่น้องมุสลิมที่คอยต้อนรับท่านอยู่ หมู่บ้านยางถือเป็นชุมชนที่โดดเด่นในเรื่องของวัฒนธรรมที่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นชาวจีนยูนานไว้อย่างเหนียวแน่นเพราะว่าจะเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ ของทั้งสามศาสนา คือพุทธคริสต์อิสลามที่อยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์รวมถึงสถาปัตยกรรมบ้านเรือนรูปแบบจีน และอาหารการกิน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทางกรมพัฒนาชุมชนเชื่อว่าจะเป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆด้านการท่องเที่ยวหมู่บ้านโอท็อปเพื่อกับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี จุมพลศรีสมบัติรายงาน
นี่ก็เป็นแหมหนึ่งตัวอย่างนะครับของชุมชนที่มีการจัดการการท่องเที่ยวนะครับ
ครับครับใช่
<laughs> โดยมีกรมพัฒนาชุมชนนะครับเข้าไปส่งเสริมสนับสนุนนะครับคือเป็น
ครับ
หมู่บ้านโอท็อปนะครับ
ใช่
ซึ่งในชุมชนนี้นะครับมันมีความหลากหลายในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีนะครับ
ครับ
และก็ความต่างในเรื่องของศาสนานะครับ เป็นหมู่บ้านชาวจีนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะ
ครับถูกต้องเลย
ก็จะมีคนไทย พื้นที่ก็แซมห้องนะครับแต่ ก็จะพาพี่น้องไปแฮมตี้นะครับ สังคมพหุวัฒนธรรม
สังคมวัฒนธรรม
อันนี้เป็นชุมชนของคนแม่เสลียงนะครับซึ่งมีชาติพันธุ์เป็นเบงกาลีนะครับผม
ไม่เชื่อมาก
แล้วก็ เขาจะอู้เรื่องความเป็นผู้วัฒนธรรมนะครับ
ครับ
ผ่านขนมชนิดหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าขนมเปงมงนะครับและเราจะไปดูวิถีวัฒนธรรมของ
เป็นมง
พี่น้องมุสลิมว่าเขามีการอยู่ร่วมกับพี่น้อง ในพื้นที่กันอย่างไรครับ เอาไปชมครับผม
ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับอำเภอแม่เสรียงที่ขึ้นชื่อว่า สังคมสันติสุขค่ะ
อำเภอแม่สะเรียงเป็นหนึ่งในเจ็ดอำเภอของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งล้อมรอบไปด้วยภูเขาที่สลับซับซ้อน มีธรรมชาติที่สวยงาม มีความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ลำนาวไพร มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามไม่แพ้ที่ใดเลยค่ะ มีอากาศร้อนหนาวเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาล แต่จิตใจของผู้คนนั้นกลับมีความมั่นคง ท่ามกลางความหลากหลายของกลุ่มชาติพันธุ์ ความแตกต่างของศาสนาและวัฒนธรรม รวมทั้งอาหารการกินที่แตกต่างกัน มีขนมหวานอยู่ชนิดหนึ่ง ที่เป็นจุดเชื่อมความสัมพันธ์ของผู้คนในอำเภอแม่สะเรียงให้หอมหวานอยู่เรื่อยมา เป็นขนมที่แทนความไว้วางใจ ความเชื่อใจซึ่งกันและกัน เป็นจุดแบ่งน้ำใจกันและกันเลยก็ว่าได้ค่ะ นั่นก็คือขนมเต็งม้งนั่นเองค่ะ ขนมเต็งม้งนะคะ มีส่วนผสมของแป้งข้าวเจ้ากะทิ น้ำตาลทราย และผงฟูค่ะ เริ่มที่เทหัวกะทิลงถาด แล้วตั้งถาดบนไฟอ่อนๆก่อนนะคะ แล้วเทส่วนผสมบนถาด จากนั้นเผาหน้าด้วยกาบมะพร้าวโดยใช้แผ่นเหล็กหรือสังกะสีวางบนถาด เพื่อเผาขนมจนสุกค่ะ เมื่อเนื้อขนมสุกแล้ว ก็นำหัวกะทิทาหน้าขนมเลยค่ะ แล้วมาเผาหน้าอีกรอบจนได้สีเหลืองๆ ซึ่งก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ เบงม้งเป็นขนมไทยใหญ่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยที่สุดของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลยค่ะ ด้วยความเชื่อใจความไว้วางใจที่มีต่อกัน เรื่องอาหารจึงไม่เป็นปัญหาในสังคมอีกเลยค่ะ การอยู่ร่วมกันอย่างฮาลาลในสังคมพหุวัฒนธรรมของคนในอำเภอแม่สะเรียง
ศาสนาความเชื่อนั้นเป็นของเรา แต่สังคมนั้นเป็นของส่วนรวม ดังนั้นมีหลายเรื่องที่เราเกี่ยวข้องกันได้ไม่เสียหายต่อความเชื่อของเราเช่นวัฒนธรรมเรื่องอาหารการกินซึ่งบางทีเราก็ต้องจำกัดในส่วนของเราว่าเป็นอาหารที่ฮาลาลนะครับฮาลาลไม่ได้เพียงแต่ต้องห้ามในเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับความเชื่อเท่านั้นแต่ในเรื่องของความสะอาดและสุขอนามัยก็เกี่ยวข้องด้วย อาหารบางอย่างที่มีความฮาลาลในตัวเองเช่นขนมยกตัวอย่างขนมฮาลาวาหรือขนมเบงมงหรือขนมถิ่นที่มีขายกันอยู่ทั่วไปในสถานการณ์เหล่านี้เกี่ยวกับเรื่องของอาหารเนี่ย เราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันได้บางทีมุสลิมมีเทศกาลบางเทศกาลเช่นการออกตรุษอีดุลฟิตรี เราก็มีการทำขนมซูยี ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของมุสลิมที่นี่มาแต่ไหนแต่ไรนะครับในขณะที่ชาวไทยใหญ่เขาก็มีขนมฮาลาวามีข้าวยากู มีขนมเบงมงมีนู่นนี่ซึ่ง เมื่อเขามีเทศกาลของเขาเขาก็แลกเปลี่ยนเราคือเอามาแบ่งให้เราทาน มุสลิมก็ได้ทานกันทุกบ้านครับ เพราะในช่วงเทศกาลอีดุลอัฎฮาเนี่ยกลิ่นแกงที่กวนโดยมุสลิมในเทศกาลนั้นเนี่ยจะคลุ้งไปทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับแล้วทุกคนก็ได้ลิ้มรสความอร่อยนี้ ซึ่งในความเป็นอยู่ของมุสลิมเราร่วมกับพี่น้องชาวต่างศาสนิกทั้งหลายนั้นเราไม่เคยมีความขัดแย้งครับในเรื่องของความเชื่อ เมื่อมีงานมีเหตุการณ์สำคัญอะไรที่เกิดต่อบ้านต่อเมืองเราก็ร่วมผนึกกำลังกันได้ครับในการที่จะจัดการต่อเรื่องนั้น ให้เป็นประโยชน์
เราถือว่าอำเภอแม่เสลียงของเรานี่เป็นวิถี ชีวิตที่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเราไม่ได้แบ่งแยก เราไม่ได้แบ่งแยกเรื่องของศาสนาเราอยู่ร่วมกันเหมือนกับพี่กับน้องเรามีอะไรเราก็จุนเจือซึ่งกันและกันเราไปมาหาสู่ซึ่งกันและกัน อย่างเราไปเองก็ อย่างเราไม่ได้แยกแยกว่าเราเป็นพุทธเราเป็นคริสต์เป็นอิสลามเราไม่ได้แยกแต่เราอยู่ด้วยกันอย่างพี่อย่างน้องมีอะไรเราก็พบปะเราก็คุยกันบางทีมีพิธีเสวนาเราก็ไปร่วมกันเสวนาเขาเรียกว่าเจกันหลักสี เจกันหลักสีก็หมายว่าถ้าจะพูดความหมายก็คือเราอยู่ร่วมกันในทุกศาสนาเราอยู่กันเป็นพี่เป็นน้องมีอะไรเราก็จุนเจือซึ่งกันและกันไปมาหาสู่บางทีก็ เดินออกไปไป แวะคุยกันทักทายปราศัยกันก็ไปนั่งคุยกันมีอะไรเราก็ไปปรึกษาหารือกันมีกิจกรรมเราก็ทำร่วมกัน
สิ่งเหล่านี้ก็เป็นอีกหนึ่งความงดงามในการอยู่ร่วมกันอย่างฮาลาลในสังคมพหุวัฒนธรรม
ครับอันนี้ก็เป็นแหมตัวอย่างหนึ่งนะครับของชุมชน มุสลิมนะครับที่เป็นคนส่วนน้อยในพื้นที่นะครับ
ครับ
มุสลิมในเมืองล้านนานะครับถือว่าเป็นคนกลุ่มน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับไอ้เลิศเรา เราเป็นมุสลิมที่เป็นคนกลุ่มน้อยนะครับ
ครับ
เรามีวิธีคิดหรือวิธีวางตัวให้อยู่ร่วมกับชุมชนสังคมจะได้ครับผม
ครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับผมโดยพื้นฐานของอิสลามแล้ว
ครับ
มันสามารถอยู่ร่วมกับคนที่ไหนต่างใดได้หมดครับผมเนาะด้วยวิธีการปฏิบัติด้วยวิธีการฝึกฝนเนาะในการอบรมบ่มเพาะในเรื่องของศีลธรรมจริยธรรม
ครับผม ครับผม ครับ
และโดยเฉพาะการมีคุณธรรมเนาะการเป็นคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้เป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่โดยเฉพาะบางคนบางท่านนั้นเปิ้นมีการ
ครับ ครับ ครับ
แบ่งปันแบบว่าเข้าถึงเข้าหากันอันนี้คือนี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของมุสลิมเขาครับ
ครับผม ครับทางล้านนานี่มันไม่ใช่เป็นสังคมเดียวนะเลยเนาะแต่มันเป็นสังคมที่มันเป็นพหุแท้ๆนะครับเนาะ
ครับผม แล้วก็จริงๆแล้วคนล้านนาเฮามันเป็นอย่างอย่างหนึ่งที่ว่าถ้าเฮามาดูคนเก่าๆแต่แต่เนี่ยเปิ้นเป็นคนที่ต่างบ้านต่างเมืองต่างที่ต่างๆต่างมาอยู่มาร่วมมารวมกันมากกว่าครับผมนี่คือสิ่งที่ทุกคนสามารถที่จะเอื้ออาทรต่อกันได้ง่ายครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับ ครับก็ถือว่าเป็นแห่งหนึ่งชุมชนนะครับที่สะท้อนที่เห็นการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ในช่วงต่อไปนะครับเป็นช่วงหาร้านล้านนานะครับปาไปแอลเสน่ห์ไทยซึ่งเป็นร้านอาหาร ที่มาเปิดใน เชียงใหม่นะครับก็เป็น
ครับผม
ที่ชื่นชอบนะครับของพี่น้องโดยทั่วไปนะครับเนาะก็จะเป็นประเภทข้าวขาวัวน่าเลือดเนาะเป็นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับ
ครับ โอ้โหอยากอยากกินมากเลยครับอยาก ยังไม่ได้มีโอกาสไปเลยครับผมพี่ดง
มีเล้งมีอย่างนะครับเราลองไปดู
โอ้ โหโอ้โหน่าสนน่าสน
เราไปดูบรรยากาศ
ครับน่าสนใจ
ที่ร้านครับผมครับผม
ครับครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับวันนี้พาพี่น้อง มา แวะชิมอาหารที่ร้านเสน่ห์ไทยนะครับ ร้านเสน่ห์ไทยนะครับเป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่เปิดตัวขึ้นมาในจังหวัดเชียงใหม่ครับก็ขายอาหารประเภทข้าวขาวัวนะครับแล้วก็สายเนื้อครับที่นิยมชมชอบนะครับจะเป็นก๋วยเตี๋ยวจะเป็นเกาเหลานะครับก็มีให้ท่านได้เลือกชิม หลากหลายนะครับผม วันนี้นะครับครอบครัวปามากินนะครับวันนี้ก็เป็นเกาเหลานะครับผม ก็มีเกาเหลานะครับอันนี้ก็จะเป็นขาวัวนะครับใส่ถ้วยมานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นลวกจิ้มนะครับมีลิ้นมีเนื้อมีไส้นะครับ อร่อยไปแหมรูปแบบนึงนะครับผม ถือว่าเป็นเมนูเด็ดนะครับนี่ก็จะเป็นข้าวผัดปูนะครับจานใหญ่ๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสตู ลิ้นนะครับก็รสชาติก็ นุ่มลิ้นอยู่แล้วนะครับเป็นลิ้นนะครับอร่อยครับผม อันนี้ก็จะเป็นเล้งนะครับเล้ง เล้งติดกระดูกนะครับเนาะก็รสแซ่บดี ก็จะเป็นน้ำตกนะครับเนาะน้ำตกเนื้อ ข้าวผัดมันปู ข้าวผัดมันปูก็เป็นอ่ารสชาติดีครับตบท้ายด้วยไอติมนะครับเนาะไอติมมีครกมือตัวตำตำตำนะครับเอาไปมาครับเสน่ห์ไทยครับ ครับก็มาเชียงใหม่นะครับก็แนะนำเพื่อมาที่ ลองไปชิมดูครับร้านเสน่ห์ไทยนะครับก็
เราชิมดูจริงๆแล้วเพราะว่ามันเอามายั่วไอ้ตัว
ครับผมเอามาให้พี่น้องได้ดูก็ได้ชมกันนะครับก็วันนั้นก็มีโอกาสไปนะครับไปกับครอบครัวนะครับ
<laughs> โอ้โหครับผม น่ากินมากเลยครับผมครับอืม ครับผม
อย่างน้อยๆนะครับ
ครับ
ช่องทางทำมาหากินของพี่น้องเราที่มาทำมาหากินที่เชียงใหม่ก็
ครับ
ยาติมนะครับก็จะเป็นแหมช่องทางหนึ่งที่จะช่วยเหลือพี่น้องในส่วนต่างๆที่
ครับ ปักหมุดได้เลยครับปักหมุดได้เลย
ครับผมปักหมุดได้เลยนะครับก็
<laughs> เสน่ห์ไทยเนาะ
ครับเสน่ห์ไทยครับก็ช่วยกันเข้าไปครับผมครับพี่น้องครับเท่าที่เรานำเสนอข่าวมานะครับเราจะเห็นว่าวันนี้นะครับเนาะ
ครับครับ อืม ครับ
การท่องเที่ยวในชุมชนการท่องเที่ยว ในกลุ่มของมุสลิมนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นที่นิยมกันนะครับเพราะว่าอาเซียนนะครับมีมุสลิมบัจเจน้อยๆนะครับเฉพาะอินโดนีเซียนี่ก็มีกว่าสองร้อยล้านคนนะครับเนาะ
ครับ ถูกต้อง ครับหลักโอ้หลักร้อยล้านนะครับ
ครับผม สิงคโปร์มาเลเซียนะครับที่ที่มันเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยนี่ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับเนาะแต่ว่า
ครับแม่นหมดอะเนาะ ครับ โดยเฉพาะอาหารไทยด้วยเนอะเสน่ห์ของอาหารไทย
ครับผม วันนี้ไอ้ได้เลิศมีความคิดว่าไงวะครับว่าชุมชนเนี่ยเราจะ วางมาตรการหรือเราจะมีแผนอย่างไรที่จะต่อยอดคือ นักท่องเที่ยวเราเนี่ยนะครับซึ่ง
ครับ
จะนำรายได้เข้าชุมชนนำรายได้เข้าจังหวัดเนี่ยเราเราเขามีวิธีการอย่างไรแนะนำอย่างไรว่าชุมชนควรจะ ปรับตัวอย่างไรครับในเรื่องของสิ่งเหล่านี้นะครับผม
ครับที่จริงชุมชนหลายๆชุมชนก็พยายามจะรณรงค์ให้มีการทำมาหากินในชุมชนเป็นวิถีอัตลักษณ์หลายๆที่เนาะแต่ว่ามันก็ยังขาดโอกาสและขาดขาดการสนับสนุนเนาะบอกตรงๆเลยเพราะฉะนั้นจุดร่วมที่ดีคือจะต้องหาสถานที่อันใดหนึ่งอย่างตลาดนัดตักวามินิมอลนี่ก็คือเป็นจุดร่วมที่ดีครับผมเนาะที่ทำให้เกิดการ
ครับ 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 ครับ
ไอ้ทำมาหากินได้สะดวกสบายหมายความว่าเขาอาจจะเติมหรือเสริมคำว่าชุมชนนั้น เนาะแหล่งลงนั้นลงนี้อยู่ที่จุดนั้นจุดนี้ในตลาดนัดตะกวามินิมอลซึ่งเป็นไปได้นะครับผมว่าจะเป็นเสน่ห์อันหนึ่งที่จะทำให้ทุกคนมาเจอตัวแทนของชุมชนแล้วก็ลงเข้าไปสู่ชุมชนของครั้งหนึ่งครับผม
ครับเราอยากเห็นนะครับทุกๆชุมชนในในประเทศไทยนะครับ
ก็ร่วมกันครับร่วมกัน
ที่มันเป็นมุสลิมนะครับเนาะ
ครับครับ
เราอาจจะต้องกลับมาทำเรื่องเล่าของชุมชนนะครับเราต้องกลับมาเรียนรู้เรื่องของประวัติศาสตร์ชุมชนนะครับว่า
โอ้โห ครับครับครับ
ในชุมชนเขาเนี่ยมีอย่างที่น่าสนใจพ่องนะครับเนาะเหมือนกับเราแผนที่อย่างไรเลยแผนที่แผนที่ชุมชนแผนที่เดินดิน
ครับแผนที่ชุมชนเนาะแผนผังชุมชนเนาะ แผนที่เดินดินเนาะ
คนที่สามารถที่จะเข้าไปในชุมชนเนี่ย เขา จะต้องเจออย่างที่ประทับใจพ่อง
ใช่ใช่
เรื่องเล่า
อืม
เรื่องอาหารเรื่องวิถีวัฒนธรรมนะครับเนาะ
อืม ครับผมอืม
มันเป็นกระบวนการที่ไอ้ชาวต่างชาติก็ คือความสนใจอยู่นะครับเนาะเพราะว่าชุมชนใดบ่มีประวัติศาสตร์ก็บ่มีรากเหง้าของตัวเก่านะครับเนาะแต่ถ้าเรามีประวัติศาสตร์เนี่ยเขาคงรู้จักรากเหง้าแล้วก็การพัฒนาไปสู่การเป็นชุมชนท่องเที่ยวชุมชนอนุรักษ์นะครับมันก็เอ่อเกิดง่ายขึ้นนะครับนะเพียงแต่ว่าวันนี้นะครับไอ้เดินเราจะต้องมีผู้นำ
ครับ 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 ใช่ใช่ ผู้นำ
ในการที่จะขับเคลื่อนนะเนาะ
<laughs> ครับผมครับหรือว่าหรือว่าเป็นเพราะว่าเจ้าของโปรเจกต์สักโปรเจกต์หนึ่งก็ได้เนาะเออ
ใน ครับผม ในในกรุงเทพนะครับผมก็จะเห็นหลายๆที่ที่ที่น่าสนใจที่ไม่ใช่ทารูนเลยแล้วก็ทำหลายๆที่อย่าง
นิทานรูนเนาะ ครับผม หลายที่ครับหลายที่
ที่
สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันต้องคิดใหม่ไอ้ตัวเนาะเป็นการที่เราไปเจอที่นั่นเห็นที่นี่มาแล้วเราก็มาปรับใช้เนาะ
ครับ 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 ครับผม
ครับผม
ก็อยากจะฝากพี่น้องนะครับเนาะฝากพี่น้องให้ช่วยกันคิดนะครับช่วยกันทำนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจก็เป็นความจำเป็น
สิ่งใกล้ตัว
ใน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 ที่จะเสริม
ครับ
ปัจจัยในการดำเนินชีวิตของเรานะครับคือมันอยู่ได้นะครับเนาะวันนี้นะครับเราต้องตั้งใจทำนะครับเนาะ
ครับ
ตั้งใจทำแล้วก็ลงมือทำแล้วก็มอบหมายก็อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับไอ้ความสำเร็จอยู่ที่อัลเลาะห์นะครับแต่ว่าแต่ถ้าหากว่าเราบ่ทำอย่างเลยเราบ่คิดอย่างเลยนะครับเราขอดุอาจะได้มาก็ถึงบ่สำเร็จ
ครับ
นอกจากเราอยู่ต้องลงมือทำนะครับน้อยเรื่องเนาะ
ครับ ร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันพัฒนาร่วมกันแก้ไขปัญหาเนาะแล้วก็จูงมือกันไปเนาะวันข้างหน้าก็ได้รับความสำเร็จจากรัฐบาลแน่นอนครับ
ครับผม ครับ ครับ ในฐานะที่เป็นนักพัฒนาชุมชนคนหนึ่งอย่างเลิศนะครับ
ครับ
เลิศว่า สังคมมุสลิมเราในปัจจุบันเนี่ยเขาจะต้องมีการปรับตัวอย่างพ่อก่อครับ
คือสิ่งที่เรา ติดกับดักก็คือคำว่าเศรษฐกิจเนาะเศรษฐกิจก็คือว่าการที่เราบ่มี
ครับผม ครับ
เราบ่มีแล้วเราจะแย่งใดอ่ะทำอย่างก็ดูแล้วบ่ได้รับความสำเร็จทำอย่างกับบ่อย่างสักอย่างจริงๆแล้วเราเริ่มนับหนึ่งใหม่เนาะในบางอย่างเนาะบางสิ่งบางอย่างแบบว่าของใกล้ตัวก็ถือว่านวัตกรรมอ่ะ
ครับ ครับ
ว่าไส้อั่วบ่เดียวมันไม่ใช่แค่ไส้อั่วต้องไปม้วนๆอย่างเดียวอาจจะเป็นเป็นก้อนน้อยๆก็ได้ตัวมันมีหลายๆอย่างเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเราคิดเราทำเราก็เลยบ่เลยคิดไกลตัวบ่ได้คิดสิ่งที่ใกล้ตัวที่เป็นต้นทุนเราอะเนาะซึ่งสิ่งที่เป็นต้นทุนดีกว่า
ครับผม อืม ครับผม ครับผม อืมอืมอืม
ครับ
สำคัญคือต้องรวมกันเป็นญะมาอะห์นะครับเนาะ
ครับ ใช่อันนี้เห็นประโยชน์อันชัดเจนเลย
ครับผม ครับถ้าวันนี้เรารวมกลุ่มกันนะครับสามัคคีกันมีเอกภาพนะครับเนาะสังคมก็จะอยู่ ได้ด้วยกับความฮักความสามัคคีนะครับเนาะแล้ว
บารักัตเนียมัดเนาะ
ครับบ้านเหนือช่วยบ้านใต้นะครับเนาะ
ครับครับ
บ้านใต้ก็ดูแลบ้านเหนือนะครับคนที่มีโอกาสก็ช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสนะครับสังคมชุมชนก็จะมีความสุขนะครับเนาะ
ครับ ใช่ครับ อืมครับ
คนจนนะครับ
ครับ
คนที่ขาดโอกาสก็จะบ่รู้สึกว่าตัวเก่านี่ ถูกทอดทิ้งนะครับเนาะอย่างน้อยๆก็มีผู้คนมีผู้นำมีเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับที่ยังคอยดูแลเราอยู่นะครับน้อยเลยเนาะ
ครับ ครับจะไปปล่อยให้โอกาสมันผ่านไปโดยที่เขาไม่ได้ปรึกษาหารืออันนี้สำคัญละจบอุ้ยได้กับว่าจบที่ไหนอะนอกจากการว่าปรึกษาหารือครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
ร้อยคนปรึกษาหารือกันได้แต่เขากล้าที่จะอู้กันเนาะ
ครับผมวันนี้ครับการได้อู้ได้คุยกันนะครับคือ ความสำเร็จนะวันนี้เรามีอย่างเราคุยกันนะครับ
ครับ
หนักอกหนักใจก็มาคุยกันนะครับเนาะ
ผมได้ช่องทางช่องทางหนึ่งคือการสื่อสารเนาะเพราะฉะนั้นในการที่เราจะอู้บางจุดบางที่มาได้เขาก็มีเครื่องมือสื่อสารเพราะฉะนั้นในการสื่อสารคือการรวมกลุ่มเมื่อมีรวมกลุ่มปุ๊บเขาก็ใช้ข้อความบางอย่างในเรื่องของคำว่าประชาสัมพันธ์เนาะหรือว่าการทบทวนหรือว่าการสอบถามหรือว่าการอันนั้นนี้มามันก็เจอการปรึกษาหารือโดยโดยอัตโนมัติบุคคลตัวครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับยังไงก็ฝากพี่น้องนะครับเนาะ
ครับ
ฝากพี่น้องคือร่วมด้วยช่วยกันนะครับเนาะ
ครับผม
สร้างชุมชนสร้างสังคมเฮาคือได้ยกระดับขึ้นไปอยู่มาตรฐานนะครับเนาะเพราะว่าทั้งในด้านสังคมด้านศาสนาด้านเศรษฐกิจนะครับมันต้องไปพร้อมๆกันนะครับเนาะ
ครับ
ก็ค่อยๆช่วยกันไปนะครับเนาะอันก็คงจะมีระบบสกัดวางไว้ให้กับในสังคมมุสลิมนะครับเนาะ
ต้องครับผม
ครับผมก็ช่วยกันไปนะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
วันนี้คงจะ ได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับ
ครับครับ
ก็คงจะขอให้เลิศดูอาให้พี่น้องนั่นแหละครับผม
ครับก็ขอความเมตตาจากอัลเลาะห์ตะอาลาครับผมเนาะคือเราได้ประสบความสำเร็จในการเป็นผู้ที่อยู่ในความพึงพอใจของอัลเลาะห์ตะอาลาครับผมเพราะว่าเมื่ออัลเลาะห์ตะอาลาพึงพอใจพระทัยในตัวเราแล้วแน่นอนครับผมมันคือสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างครับผมครับอินชาอัลเลาะห์ครับผมครับ
ครับช่วงมองสังคมมุสลิมล้านนาคงจะต้องลาจากพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับขอรัตนาเมตตาทุกท่านนะครับอัสสลามุอะลัยกุม
ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
يا الله يا رحمن يا رحيم.